ค่ะ พามาชมบรรยากาศนะคะ โอ้ พี่น้องจ๋า สบายหูสบายตาเลยค่ะ นู้นสุดลูกหูลูกตาไปฝั่งนู้นเลยค่ะ ถึงมองเห็นซอดไปพูน น้องเพิ่นก็เฮ็ดให้ดีดีค่ะว่า นะคะ พาดมองไปฮอด กอพงกอไผ่พู้นน่ะค่ะ แบบนี้ก็เป็นตาให้ ให้หญ้าให้หยังเนาะ เพิ่นเลี้ยงวัว เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ มาเฮ็ดให้อย่างดีเลย ทำให้อย่างดีนะคะ เราบ่มีเวลาเนาะค่ะ เราขายของ ที่นี่บ้านเรือนเรารกนะคะ เราก็เลยต้อง วานให้เขามาทำให้ ซึ่งก็ทำอย่างดีเลยค่ะ มะม่วงต้นนู้นก็ดกดกพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิพาไปเก็บ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศเราก็ค่อยปรับปรุงไปเนาะค่ะเนาะ ต้นนั้นนั่นมันขึ้นเองค่ะ ต้นอิหยังไม่รู้ ต้นประดู่หรือต้นอะไรนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศเราก็ต้องเฮ็ดให้มันสะอาดสะอ้านเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ยอดผักกระถินริมรั้ว เดี๋ยวจิไปหาหอยนางรมมากินนะคะ แล้วก็มาเก็บ เนาะ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลย วันนี้ถ้าเกิดว่าฝนตกนะคะ แล้วน้ำมันขึ้นสูงขึ้นมานะคะ เขาก็จะ มายืนอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มายกยอค่ะ <laughs> ยกเล่นๆหัวไปนะคะเนาะ สะอาดสะอ้านสบายตาสบายหูมองทะลุปุโปร่งค่ะ มื้อนี้นะคะก็ได้ เอ่อ หน่อไม้สองหน่อนะคะ ฝนตกลงมามันก็เริ่มออกหน่อแล้วค่ะ กิมซุงอยู่ในสวนนะคะ มองทะลุไปเลยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็เป็น บ้านสวนเล็กๆของเรานะคะ ที่เราพยายามสรรสร้างให้มันน่าอยู่น่าชมนะคะ ก็ยังค่อยๆทำค่อยๆปรับปรุงไปเนาะค่ะ บ้านผู้ใดก็ได้ก็ค่อยปรับปรุงไป กระท่อมไปสวนไปนาไปไร่ ก็ยังบ่ทันแล้วเสร็จนะคะ ก็แต่ก็ปรับปรุงไปเรื่อยเนาะค่ะเนาะ นี่คือสิ่งที่ พาพี่น้องมาชมมาเบิ่ง พูนต้นพูนค่ะ ต้นตำลึงขึ้นทางบนเต็มเลยค่ะ นกก็ไปกินหน่วยตำลึงสุกแดงๆนะคะ ยอดมันก็เอากินบ่ได้ บัดนี้มันสูงเกิน <laughs> ก็ปล่อยตามธรรมชาติไปเนาะค่ะ นี่ล่ะ ธรรมชาติบ้านเรา เราสร้างสรรค์ให้มันสวยงามได้นะคะ เดี๋ยวฝนตกมาหญ้ามันก็สิขึ้นรอบเนี่ยค่ะ แต่เราก็จะมาทำความสะอาดง่ายขึ้นเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะก็เลยเป็น ภาพบรรยากาศที่น่าอยู่มาก นี่เดี๋ยวจะแปะให้ดูนะคะ ก่อนทำค่ะพี่น้องจ๋า ก่อนทำเป็นสภาพนี้ค่ะ <laughs> พอหลังทำก็เป็นแบบนี้นะคะ โอ้ยเป็นตาเบิงตาอยู่เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาทำให้ มาช่วยทำความสะอาดให้มันสดชื่นนะคะ เทวดานางฟ้าเพิ่นก็สิมาแวะมาเวียนมาอาศัยอยู่นำก็จะมีความสุข ท่านก็จะนำพาแต่สิ่งดีๆนะคะ มาให้บ้านเรา เพราะฉะนั้นแล้วก็รู้สึกสบายหูสบายตาสบายใจค่ะ